สำหรับไทยคิดไทยทำในวันนี้นะครับ เรายังอยู่ที่เดิมครับ อยู่กับคุณพี่อัตพรนะครับเพราะเขายังมีสิ่งประดิษฐ์อีกสิ่งหนึ่ง นั่นก็คือเจ้าเครื่องมือดักจับแมลงวันทองนะครับ ซึ่งมันจะเป็นยังไงไปติดตามชมในไทยคิดไทยทำในวันนี้ครับ
แมลงวันทองเป็นแมลงที่สร้างความเสียหายให้แก่ผักแล้วก็ผลไม้แทบทุกชนิด โดยแมลงวันทองนั้นทำลายผลผลิตทางการเกษตรของพี่น้องเกษตรกร ซึ่งเรื่องนี้เองก็นำมาซึ่งความสูญเสียในเชิงเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก และด้วยปัญหาแมลงกวนใจนี้เองทำให้เกษตรกรคิดค้นกรรมวิธีต่างๆ เพื่อป้องกันแล้วก็จัดการกับเจ้าแมลงศัตรูพืชเหล่านี้ให้เด็ดขาด อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะมีความพยายามในการใช้สารเคมี เพื่อกำจัดเจ้าแมลงต่างๆเหล่านี้ แต่ว่าวิธีการนี้ก็ส่งผลร้ายในทางอ้อม เพราะว่าทำให้เกิดสารพิษตกค้างในผลผลิต รวมไปถึงมีพิษกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็ยังเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคอีกด้วยและนอกจากผลกระทบจากสารเคมีตกค้างในการกำจัดแมลงแล้วนะคะ วิธีการใช้สารเคมีก็ยังขัดต่อแนวทางการทำเกษตรอินทรีย์ ที่เน้นการพึ่งพาธรรมชาติ รวมไปถึงการลดการใช้สารเคมีอีกด้วย โดยในระหว่างที่ปัญหาแมลงศัตรูพืชดูจะสร้างความกังวลใจให้กับเกษตรกร ก็มีความพยายามในการคิดค้นเครื่องมือ หรือว่ากับดักในการกำจัดเจ้าแมลงวันทอง รวมไปถึงแมลงศัตรูพืชอื่นๆด้วย โดยเครื่องมือก็มีรูปแบบที่แตกต่างกันมากมาย ซึ่งบางรูปแบบนั้นก็มีราคาแพง ส่วนบางรูปแบบนั้นมีราคาย่อมเยา แต่ว่าก็ใช้ไม่ได้ผล แต่ด้วยภูมิปัญญาของเกษตรกรและก็นักประดิษฐ์คนไทยค่ะ ปัญหาใหญ่ในการจัดการกับเจ้าแมลงศัตรูพืชก็ดูจะกลายเป็นเรื่องง่ายๆ
วันหนึ่งเนี่ย ไปเป็นวิทยากรบรรยายที่ มหาวิทยาลัยเกษตรบางเขนแล้วก็ไป ก็มี ผู้จัดการสวนสุภัทราแลนด์
อืม
ที่ชลบุรี
ครับ
เขาก็มามาฟังบรรยายแล้วเขาก็ชวนผมไป ไปเที่ยวที่สวนสุภัทราแลนด์สวนท่องเที่ยวอ่ะ
ครับ
แล้วเขาก็มีแปลงไฮโดรโปนิกแล้วก็ เขาไปให้คำแนะนำเกี่ยวกับไฮโดรโปนิกแล้วเราก็ไปคบไปพบขวดดักแมลงจากเขาเนี่ย เขาวางไว้ในสวนแล้วเขาก็เจาะรูอย่างนี้ฮะรูสามรูใหญ่ๆ
อืม เป็นสามเหลี่ยมนะ
อ่า
ลักษณะรูขวดนี่ก็คือขวดน้ำธรรมดา
ก็ หาขวดน้ำตอนนั้นเนี่ยได้ยินได้ฟังชาวบ้านพูดมาว่า เขาใช้ขวดเนี่ยมาทำที่ดักแมลงวันทอง
อ
แต่บางคนืบอกว่าดักแล้วก็ไม่ค่อยได้ผล
ม อืม
จนกระทั่งไปเห็นที่สุภัทราแลนด์เนี่ยเราก็เนื่องจากเราเรียนรู้วิชากีตะมาเราก็รู้ทันทีว่าการที่เขาทำอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้ผลคือ แมลงวันทองเนี่ยมายืนเฝ้าทั้งเดียวเนี่ยมันเข้าไปแล้วมันก็สามารถ คานออกมาได้
อืม
ทีนี้เมื่อคุณใช้ฟีโรโมนล่อมันเนี่ย มันก็ มา
อือฮึ
เมื่อมาปุ๊บมันเข้าไม่หมดมันก็มาขยายพันธุ์ที่ต้นผลไม้คุณ
อ๋อ จริง ๆ ตัวอย่างก็คือเขาผูกอย่างเงี้ยไว้ใต้ต้น
ฮะฮะไว้ใต้ต้น
แล้วก็เจาะรูประมาณอย่างเงี้ย เป็นรูปสามเหลี่ยม
ฮะ ฮะ
แล้วก็เอาฟีโรโมนไว้ข้างใน
ฮะ
พอดักปุ๊บ เขามาปุ๊บ ออกมาได้
เข้า
ก็กลายเป็นว่าจริง ๆ
เข้าออกก็บางตัวเข้าออกไม่ได้ก็มีบางตัวเข้าไปแล้วออกได้ก็มี
คล้าย ๆคล้ายเป็นตัวเรียกให้เพิ่มมากกว่าเดิมเปล่าครับ?
อ่าให้เพิ่มมากกว่าเดิม
อืม
ก็เลยก็เลยมีความสนใจก็กลับมากลับมาก็มามามาก็ไปดูขวดดักแมลงที่เราเห็นอยู่
ครับ
ก็ก็มาปุ๊บก็เริ่มเข้าไปศึกษาไอ้เกี่ยวกับแมลงวันทองก่อนเลยไป
อืม
หาดร.อัมพรวิโนไทยจากกองอารักขาคือกองอารักขาพืชกรมวิชาการเกษตร
ครับ
อ่าขอรูปถ่ายอาจารย์ก็ปริ้นรูปถ่ายมาให้ก็มีแมลงวันทองสามชนิดคืออ่า cucumber ไอ้ตัวนี้เนี่ยไม่ไม่ทำลายผลไม้แต่ไปทำลายพวกแตงกวามะระบ้านเราไม่มีฟีโรโมนล่อแต่ที่มันทำลายผลไม้ก็มี dorsalis กับ collecta สองชนิดเนี่ย
อืม
dorsalis เนี่ยจะตัวใหญ่ collecta เนี่ยตัวเล็ก
อืม
แล้วก็มีโอกาสไปพบขวดแมลงวันทองอีกชนิดหนึ่งเจาะรูเล็กๆนะฮะแล้วก็อ่าเราเราก็ไปเราก็เห็นนะฮะ
อืม อันนี้ต่างจากตัวนี้ไงครับ?
ก็คือมันเข้าแล้วจะออกไม่ค่อยได้แต่เราพบว่า
เขา รูกลมเล็กกว่า
ฮะ
เยอะกว่า
ฮะอันนี้เนี่ยก็มาดูอ่ามันมันเข้าแล้วออกไม่ได้จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเราเรามีโอกาสไปที่ราชบุรีแล้วไปเจอขวดที่เขาขาย
อืม
ขวดที่เขาขายเขาก็รูเล็กๆแบบเนี้ยแล้วคนนี้เขาก็บอกว่าเวลาดักแมลงวันทองแล้วเนี่ยมันไม่ได้ผลคือมันจะมีมาทำลาย
อืม
เราก็ไปดูขวดเขาแล้วเราก็เทแมลงวันทองออกมาเราพบว่าแมลงวันทองในขวดนั้นนะมีแต่ collecta นั้นเลยไม่มีตัวที่เป็น dorsalis
อืม
ตอนนั้นเราเรารู้ทันทีเลยว่า
ได้ ได้แค่ประเภท ประเภทเดียว
อ่ามันไม่สามารถดัก dorsalis ได้เพราะ dorsalis มันตัวใหญ่เข้าไม่ได้
อ๋อ ก็ได้แต่พันธุ์ที่ตัวเล็กกว่า
อ่า เราก็เลยมามาตั้งนิยามอของการที่จะผลิตขวดว่าหนึ่งเนี่ยขวดนี่จะต้องเป็นเป็นรูที่มาแมลงวันทองตัวใหญ่ตัวเล็กเข้าได้เข้าแล้วออกไม่ได้
อืม แต่เข้ายังไง ทำให้มันออกไม่ได้ด้วย
ฮะออกไม่ได้แล้วก็จากสุภัทราแลนด์ที่ไปเห็นสุภัทราแลนด์มีรูน้อยเนี่ยเราพบว่าไอ้ตัวที่มันมาก่อนเนี่ย
ครับ
มันจะคอยตีตัวที่มาที่หลัง
กลายเป็นเจ้า
คอยบินไล่ตัวที่มาที่หลังไม่ให้เข้ามันก็จะต้องมีรูจำนวนเยอะๆด้วยจะได้ไม่แย่งกันเข้านะก็เป็นที่มาการสร้างขวดตัวนี้นะก็
ครับ อืม
ถ้าถ้าใครมีความรู้เรื่องลอบดักปลาหรือทรายดักปลาเนี่ยจะรู้ว่าเราจะทำให้มันเป็นรูที่เป็นคล้ายๆงา
อืม
แมลงวันทองเนี่ยตัวมันจะแข็ง
เหมือนเป็นปากฉลามเข้าไปข้างใน
ฮะเป็นปากฉลามเป็นงาแล้วก็ตัวมันจะแข็งเวลามันเข้าเนี่ยมันก็จะดันรูเนี่ยบานออก
เออ ครับ
พอบานออกมันเข้าไปได้แล้วรูก็จะหุบลงมาเหมือนเดิม
อืม เพราะว่าพลาสติกมัน
แล้วเราก็จะมีฮะ
มันเด้งครับ ยืดหยุ่น
ฮะมีรูจำนวนเยอะ
เยอะกว่าเดิม
ขวดที่จะทำเนี่ยจะต้องเป็นขวดที่มีเนื้ออ่อน
อื อืมจริงๆขวดในบ้านเราขวดน้ำนี่จะมีสองอันป่ะ
นะฮะ อ่าอย่างอย่างขวดน้ำสิงเนี่ยทำไม่ได้เพราะเนื้อมันแข็ง
สองทาง ที่เป็นเหลี่ยมๆหน่อย
ฮะเนื้อมันแข็งทำไม่ได้เพราะว่า
ขวดเหลี่ยมจะทำยากกว่า
อ่ามันจะไม่ค่อยมันจะไม่ค่อยอ่อนตัวนะฮะแล้วอันนี้เนี่ยมีรูจำนวนมากที่
อืม
ให้มันเลือกเข้าได้จะได้ไม่คอยตีกันแย่งเข้ารูนะฮะเมื่อเมื่อเราได้ขวดเราก็ไปทดลองดักแล้วเราไปพบอีกอย่างหนึ่งเกษตรกรบ้านเราที่ทำผิดอย่างมหันต์ก็คือ อันนี้คือสารล่อเมทิลยูจีนอลเนี่ยที่ใช้ล่อ ฮะ
เมทิล
เมทิลยูจีนอลคือสารล่อหรือฟีโรโมนเนี่ย
คือ ยูจีนอล ฟีโรโมนก็คือ
เป็นกลิ่นของตัวเมีย
อ๋อ
นะฮะ เขาก็จะมาแตะที่สำลีเนี่ยเราพบว่า คนที่ชาวบ้านเนี่ยเขาจะเป็นคนคนเดียวกันเขาจับเมทิลยูจีนอลแล้วก็มาแตะที่สำลี
ครับ
มือเขาเลอะเมทิลยูจีนอลฮะ
อืมเนี่ยผมสัมผัสอย่างนี้ก็เลอะละใช่ไหม
แล้วเขาก็ ฮะ ฮะ แล้วก็ไปจับ โดนขวด เมื่อโดนขวดปุ๊บ
อ๋อ
เวลาแมลงวันทองมาไม่เข้าขวดมันได้กลิ่นข้างนอกมันก็ตอมอยู่แต่ข้างนอก
ข้างในก็ไม่สนใจแล้ว
ไม่ค่อยสนใจมาก็ไม่เคยเข้า นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการของตัวนี้เนี่ยเวลาทำเสร็จแล้วเนี่ย เวลาจะหยดสารล่อเนี่ยคนหยดกับคนถือขวดต้องเป็นคนละคนกัน
อ่าผมถือขวด
อ่าแล้วก็เป็นคนหยด
สมมติผมถือขวด
อ่าแล้วเวลานั้นก็
พี่ พี่ก็เปิดมาแล้วผมก็
เปิดขวดแล้วก็ เปิดขวดแล้วก็หยดนะห้ามจับ
อืมอย่างเงี้ย
นะ ต้องเป็นคนละคนกันแล้วเวลาหยดนี่ห้ามเลอะข้างขวดเด็ดขาดเพราะเพราะ
หยดหนึ่ง ก็ต้องทำอย่างนี้ทุกขวด
ต้องทำอย่างนี้เพราะกลิ่นเนี่ยมันมันแรงมากแรงมากแล้วก็ นิดเดียวมันก็สามารถ
ผมก็กลายเป็นกลิ่นผู้หญิงไปแล้วเนี่ย
อ่าก็เดี๋ยว ถ้าลองแตะเสื้อนิดนึงเดินไปไหนมันก็จะเดินตะบินตามไม่หึงเลย
อืม
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทีนี้เนี่ยไอ้ขวดตัวนี้ถ้าใครสนใจเนี่ย
ครับ
สามารถไปที่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คณะเกษตรภาควิชากีตะเขาจะมีทำไว้
อืม
นะฮะไปขออ่าไปขอข้อมูลได้
เหมือนอย่างนี้เป๊ะเลย อ๋อ
นะฮะเขาทำไว้เผยแพร่
เป็นวิธีการทำ
ฮะแล้วก็รับรองได้เลยว่า เอ่อถ้าทำได้ถูกต้องเนี่ยเข้าไปแล้วออกไม่ได้แน่นอน
อืม
นะฮะแล้วก็
แล้ว ตัวเนี้ยฮะ
อ่าตัวนี้เนี่ยแถบ
ตัวเทปสีเหลืองเนี่ยทำไมต้องแปะไว้สามแถบแล้วต้องเป็นสีเหลืองด้วย
ฮะ ก็จากการไปเราศึกษาเนี่ยเราพบว่าไอ้เทปสีเหลืองเนี่ยมันเป็นดึงดูดแมลงแล้วตอนที่เราทำครั้งแรกเนี่ย เราเป็นขวดใสๆแบบนี้แหละ
ครับไม่มีอะไรแปะเลย
ฮะแล้วพอเรารู้ว่าไอ้ตัวนี้ดึงดูดแมลงเราก็ทำ ขวดมีเทปเหลืองกับขวดใสไปดักคู่กัน
อ๋อ
ผลปรากฏว่าเราเคยนับถ้าไอ้ขวดนี้ได้ร้อยกว่าตัวไอ้ขวดนี้ได้ห้าหกตัวนะ
อืมก็ขวดนี้จะเยอะกว่าพี่
อ่าเขาเรียก ฮะปริมาณแตกต่างกันแบบเป็นนัยยะเลยนะฮะ
รู้ได้ไงว่ามันเป็นสีเหลืองอะฮะ
ก็เราก็ถามอาจารย์
ครับ
ที่ภาควิชาคีตะนะเขาก็แนะนำมา
ครับ อืม
นะแล้วก็อันนี้เนี่ยถ้าใครมีผลไม้ปลูกไว้เนี่ยรับรองได้เลยใช้ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าดักเนี่ยอยากให้ดักทั้งปี อย่าดักเฉพาะหน้าผลไม้เพราะช่วงที่ไม่มีผลไม้เนี่ย
อ๋อดักทั้งปีอืม
ปริมาณมันจะมีน้อยมากเมื่อมันติดกับดักแล้วเนี่ยมันก็จะ
อืม เหมือนกับว่า
ยิ่งน้อยใหญ่
กำจัดได้ง่ายขึ้นอืมแล้วจริงๆในท้องตลาดเนี่ยอุปกรณ์ลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยมีไหมครับ
ฮะ มีขายฮะเขาจะมีเราเราเคยพบมันเป็น เป็นคล้ายๆกล่องนะฮะสีเหลืองนะฮะแต่เขาเจาะรูรูเล็กมากเลย
อืมเหลืองทั้ง อืม
ซึ่งเราเคยไปที่ราชบุรีแล้วไปไปเทไอ้แมลงที่เขาดักได้เนี่ยเราพบว่า
อืม
ในนั้นมันมีแต่ Collecta
อืม
dorsalis เราไม่พบ คือ
อืม
เราพบแต่พันธุ์ตัวเล็กตัวใหญ่เราไม่พบเพราะมันเข้าไม่ได้ ในนี้เนี่ยที่เราพบเนี่ยน่าจะมีแต่
ที่ได้
Collecta อย่างเดียวนะ dorsalis เราไม่พบนะ
อ๋อ ตัว อันนี้ตัวใหญ่ฮะ ข้างล่างนี่ก็เหมือนกัน บินขึ้นไปแล้วนะฮะ
ตัวเล็กนี่ก็เป็น Collecta เหมือนกัน แต่ว่า
อืม
มันอาจจะแบบว่าคือพวกนี้เนี่ย เวลามันมันกินผลไม้แล้วเนี่ยช่วงมันเข้าดักแด้มันจะทิ้งตัวลงไปที่ดิน
อืม
แล้วเวลามันจะออกจากดักแด้เนี่ยถ้าฝนตก มันจะออกไวกว่าปกติ
อ๋อ มันมีความชื้นในดินมีอะไรอย่างเงี้ยเหมาะสม
ฮะถ้าฝนฝนไม่ตกเนี่ยมันก็จะออกช้า
อืม
เราไม่แน่ใจว่ามันมันเป็นเพราะฝนตกด้วยไหมมันออกไวแล้วทำให้ตัวมันเล็กอ่า
นี่จริงๆแล้วที่ดักเนี่ยก็คือแถวนี้มี มีสวนผลไม้มีอะไรบ้างฮะ
ฮะก็มีสวนผลไม้แต่ถ้าจะดักได้เยอะที่สุดก็คือถ้าในกรุงเทพเนี่ยใกล้ๆตลาดสดนะฮะเพราะว่ามีการหรือกองขยะกทมเนี่ยเพียบนะฮะเพราะว่าบางคนอาจสงสัยว่ากองขยะทำไมมีแมลงวันทองคือกองขยะที่เขาเอาพวกผลไม้เน่าไปทิ้งเนี่ยเป็นที่แพร่พันธุ์อย่างดีเลย
เห็นเมื่อกี้ ตอนคุยนอกรอบพี่บอกว่าจริงๆแล้วกรุงเทพเนี่ยเจ้าแมลงวันทองเยอะที่สุดกว่าภูมิภาคอื่น
ฮะใช่ ใช่ฮะเพราะว่ามันทำไมเยอะเพราะว่าอย่างแถบที่มีสวนมะม่วงก็จะเยอะตอนหน้ามะม่วง
อ่าฮะ
แถบที่มีชมพู่ก็เยอะหน้าชมพู่แถบที่มีน้อยหน่าก็เยอะหน้าน้อยหน่าแต่กรุงเทพเนี่ยจะมีผลไม้เข้าไปทั้งปีเลย
เออ อ๋อ
ชมพู่หมดมะม่วงเข้ามะม่วงหมดน้อยหน่าเข้าน้อยหน่าหมดขนุนเข้าอะไรเงี้ย
อืม สังเกตตามตลาด
อ่าเข้าไปทั้งปีฮะ
ที่มีตลาดผลไม้ก็จะมีผลไม้ให้กินทุกปี
แล้วก็แต่สังเกตลองไปถามแม่ค้าในตลาดได้เลยฮะตอนนี้ถ้าวางผลไม้ขายเนี่ยบางทีเจ้าผ้าปิดไว้ถามว่าปิดทำไมเขาบอกแมลงวันทองมันมา
ครับ อืม อ๋อ แล้วจริงๆเจ้าอุปกรณ์เนี้ยร้านค้าที่พี่พูดเมื่อกี้เขาสามารถเอาไปวางไว้ได้ฮะ จะช่วยได้ไหมฮะ
ได้ฮะได้
ก็เหมือนกับดักแมลง
แล้ว ฮะ
แมลงวันทั่วไป
อ๋อฮะแต่ว่าไปดับแมลงวันทองแต่จะมีตลาดบางตลาดนั้นที่เขาอยู่ใกล้ที่เขาทิ้งผลไม้เนี่ยจะมีแมลงวันทองมาตอม
อืม
ฮะ
ตัวนี้ก็จะช่วยได้ว่าผลไม้เราก็จะถูกแมลงวัน
ฮะ
ตอมน้อยลง แล้วก็จะมาตอมตรงนี้เยอะขึ้น
ฮะ